นะน้องแยม <laughs> น้องแยมครับขอขโมยของหน่อยแล้วกัน บอกเลยว่าน้องแยมเนี่ยฟาร์มมาอย่างโหดนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมส่วนนี้ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> กระเป๋าเต็มหลังจากเมื่อวานนะฮะท่านผู้ชมที่เราได้ทำการสอนวิธีการฟาร์มไปนะฮะแล้วก็ผมก็ได้ทำการเล่นเจ้าตัวปีเตอร์ไปแล้วเนาะแต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างท่านผู้ชมที่เรายังไม่ได้ทำนะฮะซึ่งผมไปฟาร์มนอกรอบมานิดหน่อยฮะสำหรับเจ้ากล่อง Ultra drill ceate นั่นเองท่านผู้ชมโอ้โห <laughs> เพียบฮะคือ 0.01% <laughs> ผมไม่ได้หวังครับคือเจ้า Ultimate เนี่ยผมไม่ได้หวังเลยแต่ว่าถ้าออกมาก็ดีนะซึ่งผมเนี่ยฟาร์มไปประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ200กล่องเนาะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะฮะว่าจะมีเขาเรียกว่า <laughs> Ultimate สักตัวให้ผมได้แบบ <laughs> จับแขนควงแขนหน่อยหรือว่าได้แตะได้จับได้เล่นหน่อยไหมมาดูกันนะ <laughs> ว่าผมจะได้หรือเปล่าอยู่ที่ดวงนะสำหรับกล่องนี้ดวงล้วนๆจำนวนสู้ไม่ได้โอ้โหต้องฟาร์มเป็นหมื่นอันอะถึงจะได้แบบ Drillman แบบการันตีถ้าดวงดีก็ดีถ้าดวงไม่ดีก็บูดนะฮะอ่ะเราไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม8กล่องนะฮะซื้อเดี๋ยวแป๊บผมนับก่อนดีกว่า6 2เอ้ย <laughs> 62 14โอ้62 18 24 30 36 42 48 54 132 138โอ้มีแค่138เองเหรอร้อยประมาณ143ท่านผู้ชมอ่ะซึ่งเราเนี่ยยังมีของเราอยู่นะที่ผมไม่ได้ซื้อทีนะฮะเจ้าหน่วยเดียวเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ <laughs> 4,000 กว่าอ่ะรับให้หมดนะฮะท่านผู้ชมน่าจะได้ประมาณ200กล่องเนาะอ่ะโอเค200กล่องผมหวังตัวนี้ตัวเดียวนะเจ้า Assassin Drillman นะฮะท่านผู้ชมตัวเดียวเลย <laughs> ตัวเดียวเลยฮะซึ่งถ้าเขาออกมาเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไม่สุ่มแล้วเนาะเราจะเก็บตรงนี้ไปสุ่มอีกที่หนึ่งนะฮะซึ่งมันมีที่สุ่ม2ที่นะเป็นเขาเรียกว่าจุด summon แล้วก็เป็นจุดปกติอย่างตัวที่อยู่ในกล่องนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะฮะอันนี้400ทำไมผม <laughs> รับทีได้800เนี่ยโอ้ยเกมดี2019เอาไปว่าเดี๋ยวผมรับมาก่อนเมื่อกี้ได้กล่องมาอีกนิดๆหน่อยๆน่าจะ150กล่องเรียบร้อยเนาะโอเคมาครับ 1% เนี่ยอัตราการออกเนี่ย 100% นะ100กล่องเนี่ยต้องมาแน่นอนถ้าไม่มาอีกนะ <laughs> เราจะเป็นคนที่ดวงซวยที่สุดในโลกครั้งก่อนก็โดนไปนะเกือบแสนเต็มฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นี่เลยครับ <laughs> โดนไปเป็นแสนโอ้ยน่าจะมืดแต่ว่าคลิปก่อนก็ออกแล้วเนาะคลิปนี้เจ้าตัวนี้ก็ต้องมาฮะเจ้า Assassin ครับผมชอบมากนะในซีรีส์เขาเนี่ยคือเท่มากอ่ะมาก่อนเลยละกันท่านผู้ชมอ่ะระหว่างนี้ท่านผู้ชมใครที่แบบว่าผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะฮะร้านเติมเกมโซ่ ทำไมพี่ช้า <laughs> ทำไมพี่ช้ากว่าเพื่อนโอ้กล่องเหมือนจะใหญ่ขึ้นเมื่อกี้อะไรเนี่ยโดนหลอกได้อีกแล้วอ่ะใครที่สนใจร้านเติมเกมนะฮะร้าน Bew PaKorn นะฮะผมขออนุญาตบินขึ้นมาตรงหน้าจอนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมมีข้าวมันไก่กิน <laughs> ไม่ได้เลยถูกและปลอดภัย 1,000,000%จากผมเองเลยนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะฮะไปลองเข้าไปดูกันได้นะฮะว่าในร้านเขาเนี่ยมีอะไรบ้างช้อปปิ้งแบบไม่ต้องซื้อก่อนก็ได้นะท่านผู้ชมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะลิงก์ใต้คลิปได้เลย <laughs> ตายแน่ <laughs> ไม่เป็นไรท่านผู้ชมมันเพิ่งเปิดไปแค่3รอบ24กล่องเองเปลี่ยนที่กันหน่อยไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึงระหว่างนี้ที่เราสุ่มนะฮะผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะฮะตอนนี้เนี่ยผมมีโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่าดัดแปลงห้องผมนะฮะซึ่งผมอาจจะลงคลิปช้าลงวันหรือ2วันนะฮะใครที่อยากจะให้แบบว่าผมถ่ายแบบชีวิตจริงไหม <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคนชอบหรือเปล่าแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการทำสิ่งนี้ฮะก็คือดัดแปลงห้องเนาะผมจะทำเป็นห้องเก็บเสียง เป็นไง <laughs> ดูดีขึ้นเอาไปว่าเดี๋ยวผมทำคลิปมาดีกว่าแล้วมาเลยหรือเปล่าอุ้ย โดนหลอกได้นะ <laughs> ผมต้องโดนหลอกอีกกี่รอบผมถึงจะชินและชาเหลือเกินตอนนี้หัวใจผมดำไปหมดแล้วเอาไปว่าประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมคลิปนี้เนี่ยลงประมาณตอนเย็นเนาะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะมีคลิปมาหรือเปล่านะเพราะว่าจำเป็นจะต้องแบบว่าติดต่องานครับแล้วก็ตอนนี้ติดอะไร <laughs> ดิวแมนไม่มาเลยไม่โดนหลอกแล้ว <laughs> โอ้ ลากดิวแมนอย่างเดียวเลยไง 1% ไม่มาเลย โอ้โห ultimate เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยหมดหวังแล้ว <laughs> อ่ะเอาว่าขอให้ได้นะมาเถอะมาหน่อยมาแล้วโอ้ นั่นแหละครับโดนลอยแล้วเอาเหมือนรอบก่อนไหมเดี๋ยวผมออกไปหาก๋วยจั๊บซอย <laughs> หรือไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวยามเช้าๆผมว่าอาจจะมาเหมือนรอบก่อนก็ได้เมื่อวานเนี่ยเนาะซอยก๋วยเตี๋ยวปุ๊บมาเลยแต่นี้ไม่น่าจะมาพอทำมาโอ้ โห หลอกแล้วหลอกอีก <laughs> ให้ตายเถอะเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ2คนดีกว่า <laughs> เพื่อแบบ intro จะทำให้อะไรอะไรก็ดีขึ้นหรือเปล่านับผมไปด้วยก็มีแค่3คนฮะแบบนี้เลยครับ <laughs> เซิร์ฟนี้เลยครับเซิร์ฟ intro ของแท้เพราะฉะนั้นอาจจะมาเลยฮะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันลึกลับมากคือลึกลับมากแล้วไม่มีใครมาแย่งดวงผมแค่นั้นแหละแล้วผมไม่อยากจะโม้นี่เป็นไง <sighs> เบื่อกัน <laughs> เบื่อการเปิดกล่องมากเลย ปันเนอร์ไปก่อนกล่องหนึ่งและมาอีก8โล่งเลย <laughs> โอ้ให้ตายเถอะดวง ไปก็ได้ <laughs> ไปแล้วผมไปอยู่ในเซิร์ฟที่แบบแออัดกันเลยแออัดเนี่ยอาจจะทำให้แบบว่าโอกาสเนี่ยมันเด้งไปมาแล้วก็แบบ ultimate อาจจะออกมาเลยก็ได้ท่านผู้ชมโอ้ไฟนายแฟนดี้เอิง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 มา Star Wars ด้วยมาเลยครับไฟนายแฟนดี้ แฟนดี้ ให้ดวงเราหน่อยใช่ไหมแฟนดี้จริงครับโตแฟนดี้ฟาดแบร์ โตแฟนดี้ฟาดแบร์โอ้ยไม่คุยแฟนดี้ <laughs> 1% มันไม่ยากนะโอมาเถอะนะพี่ไม่อยากจะเติมซื้ออีกแล้ว ไม่อยากจะดวงไม่ดีฟาร์มมาเราวันหนึ่งเปิดคอมมามากกว่า10 ชั่วโมงเลยต้องมาตี เฮ้ยแย่ ไม่ต้องสนใจเขาแล้วมาพูดเรื่องของเราต่อดีกว่าท่านผู้ชม ก็คือในห้องผมเนี่ยที่ผมจะทำห้องเก็บเสียงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปมาให้ดูแล้วกันท่านผู้ชมเนาะว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึงต้องขอโทษด้วยนะฮะถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ทางแบบว่า ชุมชนที่ท่านผู้ชมสามารถเห็นภาพผมได้นะโอ้รถเดี๋ยวนะผมได้รถใช่ไหม <laughs> แม็กควีนไลซิ่งแม็กควีนใช่ไหมจำชื่อไม่ผิดแม็กควีนให้ดวงเราหน่อยสิแม็กควีนอย่าไปไหนก่อนแม็กควีนแม็กควีนเดี๋ยวผมเปิดไปแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่มาแม็กควีนเอ๋ยแม็กควีนเอ๋ยมาแล้วครับแล้วกล่องผมกำลังจะหมดครับอะไรจะเร็วปานนั้นปานนั้นมาเลยไหมสักตัวเถอะนะโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ไม่ แอบอย่าเพิ่งกรีดครับ <laughs> ตัวเราครับอย่าเพิ่งกรีดครับทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นนะครับตัวเราอย่ากรีดครับเด็กๆมองเยอะ <laughs> เด็กๆดูคลิปนี้เยอะคือสุ่มไปสุ่มมาเนี่ยมันไม่ได้จริงๆว่ะท่านผู้ชมดูดิโอ้โห150กล่องไปแล้วฮะ 1% ท่านผู้ชมอะไรอ่ะ <laughs> 1% มันจะยากอะไรขนาดนั้นโอ้โอ้38แล้วหรอโอ้เหลือแค่นิดเดียวฮะเจ้านักวิทย์ครับโอเคเดี๋ยว ฟาร์มทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยน่าจะได้เลยนะนักวิทย์ อีก 20,000 ครับเอ้ยไม่ใช่ 12,000 ครับท่านผู้ชมได้ประมาณ40กล่องฮะแล้วไปเปิดเขาเรียกว่าเปิดตรงนี้ฮะอีเวนต์โอ้โหมุมสวยนะตรงนี้วิวค่อนข้างดีฮะท่านผู้ชม โอ้อีกสักที่หนึ่งตรงนี้เป็นแบบยังทำไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จขนาดนี้เปิดเสร็จมาได้ละ 1% โอ้ผมเป็นคนที่อาจจะไม่ถูกกับดวงอีกตลอดกาลก็ได้นะฮะ <laughs> นี่มันเกิน rate มาแล้วนะ200กล่องเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ใครเนี่ยเบคอนโอ้เปิดไปแล้วครับเมื่อกี้ประมาณ10กล่องครับได้แล้วครับเราเปิดไปกี่กล่องเราเปิดไป200ครับ เขาเปิดตรงนี้ใช่ไหมใช้สูตรอะไรไม่รู้ฮะแต่ว่าเปิดตามด้วยพี่แกนิ่งไปแล้ว <laughs> พี่แกกำลังช็อกอยู่ไม่ต้องช็อกครับผมมาเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง เป็นไงช็อกไหมล่ะช็อกใช่ไหม <laughs> เบคอนดิวแมนก็ไม่มาดิวแมนเนี่ยผมไม่ได้หวังอยู่แล้วมันต่ำไปเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเจ้าตัว 1% ไม่มาจริงๆสิเนี่ยโอ้ดวงกับการเปิดกล่องเหลือ0 0ไปแล้วตอนนี้ศูนย์สลายโอ้เราเศร้ามาก